สวัสดีครับผมอยู่กับ keng PC gamer ครับ <coughs> นี่คือ Become A Legend เล่นเป็นพี่โด EP ที่ 53 ครับในศึกยูโร 2016 ลุยกับรัสเซียในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากเกมที่แล้วเราผ่านยูเครนมาได้ครับถล่มไป 7-1 ครับ ที่สนามซานเดอร์ฟองแล้วครับตอนนี้มาเริ่มเกมเจอกับรัสเซียกันเลยครับโรนัลโดจะวัดกลุ่มกับสุดยอดกองหน้าอเล็กซานเดอร์โกโกรินครับอเล็กซานเดอร์โกโกรินอ่านชื่อผิดชื่อถูกการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเกมนี้โปรตุเกสพบกับรัสเซียครับใน ยูโร 2016 รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับใน Become Legend ของพี่โดครับ กองจับวันนี้ไม่ใช่ใครเอาเริ่มเกมเลยครับ เจอกับรัสเซียครับที่สนามจัดของเรายืนหน้าคู่กับนานี่แล้วนะครับตอนนี้ ลุยส์นานี่ มาครับวิลเลียมให้มา ตำแหน่งที่โรนัลโดยืนเป็นกองหน้าของโปรตุเกสนะครับซีเมาใช่ซิเมาวะเนี่ยอังเดรโกเมสครับคนนี้ ครับฉีกมาด้านข้างแล้วขอมาเวียด ถึงก่อนไหม เกือบไปเหมือนกันครับ เชลิคอฟ จังหวะให้ คลานิกส์ ตรงนี้มีใครตามมากบกับต้องเบียดไม่ให้ผ่านได้ครับรัสเซียนี่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ นี่ครับแย่งได้ สนามนี่ตอนคืนนี่สวย เราวางมาแล้วก็บังบอลไม่ได้ครับโรนัลโดเอานานี่จิ้มได้ เพอร์ซินคอฟ ให้มาอย่างนี้ปาดเสียวครับเพอร์ซินคอฟ ซิบิดอฟ คูลอฟครับ ซิริคอฟ ยังได้ครับเปเป้ให้มา วิลเลียมส์ เซดิกซัวเรสให้ที่ ซินคอฟมาครับที่โรนัลโด โอ้โหโดนแชะไปนิดหนึ่งครับแหมโดน เข้ามาแซะ จะบังบอลครับโรนัลโดจังหวะแรก ต้องใจเย็นครับพิธีทันเกมนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับหาอะไรครับโกโกริน ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าครับเลกซานโดโกโกริน ครับโยกไปโรนัลโดไม่ผ่านซิดิคอฟครับ เสีย2จังหวะแล้วโรนัลโด เกมนี้ไม่ได้ถูกตามประกบครับแต่ว่า เล่นยากแน่นอนครับกับรัสเซียเจดิคอฟ เลี้ยงขึ้นมาครับทางซ้าย เอาเลยครับให้ที่ครานิกขึ้นมาเจอกับเซดิกซัวเรสเปิดวางยาวมาต้องระวังครับโกคริสยิงไกล ไม่ผ่านมือคนนี้ครับเบโต้ เอาครับทางซ้ายมีอังเดรโกเมสอยู่ครับโรนัลโดวิ่งประคอง อังเดรโกเมส ขยับรองครับ ดึงมาให้ครับนานี่แล้วเปิดเร็วทีครับโรนัลโดคอซ้ายแบบนี้ถึงหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย ไม่ได้ครับ ซิเมา หรือเปล่าเมื่อสักครู่โรนัลโดคอสมาให้ครับ โอ้มันต้องได้ครับยิงแบบนี้ โอ้โห เป็นชินคอฟแล้วครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวดูรายชื่อเพื่อนนิดหนึ่งครับแหมบางทีจำไม่ได้ทุกคนนะครับ รูเบนอะไรเอ่ย รูเบนมิเกลนะครับเมื่อสักครู่โอ้โหน่าเสียดายครับ เดกอสตารูเบนมิเกลครับยิงไม่เข้าเมื่อสักครู่ กินฟิฟยางยาวขึ้นมาเอาครับโดยมิเกลมงแย่งไม่ได้บราตอฟ เอาเสียบอลครับตรงกลางวิลเลียมแล้วโรนัลโดขอครับด้านข้าง เราหยุดบอลแล้ว โอ้โหโดนชนไหล่นะครับ กรานิกมาแซะโรนัลโดนี่ <laughs> ไอ้จะยืนนี้เอาตัวชนเลยครับโกลินมาเลยครับ วันนี้เปเป้ต้องชมครับยืนมานี้ยืนคู่หลังคู่กับดีกอสตานะครับ รับสบายครับเบโต้ครับจะคว้างเร็วได้ไหมเบโต้ ยังดับเสียงเตียงอยู่นะครับยังอยู่ในภวังค์อยู่นะต้องแจ้งเพื่อนอย่างนี้ครับนะครับวันนี้โกเมสมาโรโดวิ่งฉีกมาแตะเข้า ผู้เล่นรัสเซียตามประกบโรโน เอาก็พลิก2แล้วจีเข้าซ้ายอย่างนี้ไม่มาแล้วโอ้โห เอาครับโรโนยังได้อยู่ยิง โอ้ซัดอีกได้ไหมซัดอีกเรียบร้อยครับเรียบร้อย 1-0 ความแข็งแกร่งครับอย่างนี้เรียบร้อยครับนำเลยครับโรนัลโด โอ้โหครับ คือบอลมันชุลมุนจะยิงแต่แรกแต่ว่าไปติดแล้วครับแต่ว่าจังหวะท้ายยังดีครับไปแย่งบอลมาได้แล้ว ยิงอีกครั้งหนึ่งติดก็ยังมาเข้าทางคุณสปีดแซงนะครับนี่ครับ โอ้แล้วซัดจนได้ครับ 1-0 เลยครับ เรียบร้อยครับประตูที่รอคอย มาเลยครับเกมยูโรมันก็มีโอกาสยิงก็ต้องยิงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แข็งแกร่งอย่างริบรีครับทีมของเรา แล้วก็บาตอฟให้มา นี่แย่งได้ครับโอ้โหมีโอกาสแล้วโรนัลโดวิ่งฉีกมาครับตรงกลางนี้ให้นานี่ติด โอ้ เวสตินคอฟเปลี่ยนมาครับเชดิคอฟวางยาวขึ้นมาบ้างรัสเซียจะเติมมาทางซ้ายมีใครอยู่บ้าง แล้วก็วิลเลียม ต้องสั่งส่งให้นะครับไม่งั้นช้าครับนี่ครับโรนัลโดฉีกมาด้านข้างนี้แล้วตอกโซนให้แล้วคืนกลับมาแต่ครั้งโล่งเลยครับโรนัลโดซัดแบบนี้พูยิงไปติดอีกแล้ว โอ้เราบิดข้อแต่ว่าฟุตบอลมัน โอ้ยโรนัลโดไปรวบเขาครับ <laughs> ใบเหลืองได้ง่ายๆครับจังหวะนี้ โอ้โหโอกาสยิงเมื่อสักครู่มันต้อง 2-0 นะฮะเหลืองแรกหรือเปล่าแหมผู้ตัดสินยังใจดียังไม่ให้ครับ โอ้โห น่าเสียดายครับเจอ 2-0 อยู่เลยครับ ลุยต่อไปครับ ขอโทษครับเมื่อสักครู่ขอโทษคือชิ่งดีแล้วแต่ว่ายิงไม่คมเองครับ วาตอฟ โปรตุเกสจะลุยตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ ลุยอย่างนี้ตลอดเอาครับไปได้แล้วให้ลุยส์นานี่สปีด โอ้โหจะหยุดบอลไหม พยายามใจเย็นนะครับโรนัลโดชิ่งเร็วครับขึ้นกลับมา วิ่งหาพื้นที่ว่างตลอดนะครับโรนัลโด โอ้โหเตะไปติดกันเองครับแหมผู้เล่นของรัสเซีย ดูความขยันในการช่วยไล่บอลนะครับ วิ่งมาไกลไปไหนก็ต้องเก็บแรงไว้ด้วยเดี๋ยวหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ โยกหลบไป2แล้วเปิดขึ้นหน้าโอ้ยโรนัลโดโดนจังหวะนี้ นั่นแหละครับนั่นแหละครับต้องระวังครับเจ็บ โอ้โหจังหวะนี้โดนแล้ว คือวิเซียก็เล่นของรัสเซียครับ โอ้ไหวหรือเปล่าครับ เจ็บหรือเปล่าต้องดูครับ โอ้ยังลุกขึ้นมาเล่นได้ครับต้องระวังนะครับในครั้งต่อไปมง 2-0 ครับวิลเลียมส์ หรือเปล่าครับดูชัดเจน นี่เลยครับวิลเลียมคาวาโยครับ2-0ครับมงจังหวะนี้ โปรตุเกสได้ลูกเตะมุมครับแล้วก็เปิดมาโดยอังเดโกเมสครับคอสมาให้แล้ววิลเลียมคาวาโยเทคตัวขึ้นมงครับเหนือผู้เล่นรัสเซียแล้วก็2-0ครับ โอ้โหเกมนี้ต้องระวังบาดเจ็บเลยครับโดนเสียบไปเมื่อสักครู่ พยายามอย่าครองบอลไว้ที่ตัวนานนะครับเห็นแล้วให้นี่ก็อาจจะโดนเสียบได้ รัสเซียจะไปอย่างไรครับโดนไป2ประตูแล้วฟอร์มแล้วแรงจริงครับโปรตุเกส คราวนี้ ให้มาแล้วโอ้โหขึ้นกลับมาอย่างนี้ยิงติดบล็อก โอ้โหต้องชมครับจังหวะบล็อกสุดท้ายแต่ว่ายังมาอยู่ครับชิลิคอฟ ออกไปแล้ว เปลี่ยนตัวเลยครับรูเบนมิเกลครับ ส่งแดนนี่ลงมาแทนนะครับแก้เกมแล้ว61นาทีครับนำอยู่2-0โปรตุเกส ในศึกยูโร 2016 รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ โรนัลโดต้องระวังโดนเสียบนะครับห่วงบอลมากไม่ได้เล่นง่ายๆครับโรนัลโด ต้องพยายาม ระวังตัวเองเจ็บด้วยนะครับโดนเสียบไปช่วงแรก นี่ครับแต่มาให้แล้วยิงไกลอย่างนี้ครับโอ้โห มีลูกฮุกด้วยแล้วจังหวะนี้มีโอกาส บังเดโกเมส โอ้โหครับโปรตุเกสเกือบได้ประตูที่3จากโรนัลโดนะครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่ มาอย่างนี้เอาแล้วลูกเดียวครับจังหวะสุดท้ายของโกโกรินแม่ โรนัลโดก็ไม่วิ่งครับพยายามพลิกหาตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเล่นอย่างนี้โอ้โหแล้วตอกส้นมา แม่ ร้ายจริงๆครับโรนัลโด คือได้บอลนี้ชิ่งเร็วทันทีนะครับแม่ไม่ห่วงบอลด้วย เอาเลยครับจังหวะนี้แตะมาแล้วถึงด้วยครับต้องระวังเจ็บนะครับ ฉีกมาอย่างนี้แล้วโอ้โหเกือบได้วอลเล่ ขึ้นมาต่อ โปรตุเกสบุกใส่แล้วนี่ครับดูวิ่งหาตำแหน่งนะครับหาตำแหน่งหาพื้นที่ว่างให้กับทีมนะครับ วิลเลียมคาโยจะเข้าประกบเร็วแต่ว่ายังมีเปเป้ประคองโกรินอยู่นะครับต้องระวังนี่เลยครับ เดกอซ่า ครับโรนัลโดขออีกครั้งหนึ่งครับสปีดมาแล้วอย่างนี้ความเร็วเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองครับแล้วมาซัดดีขวาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเด็ดขาด 3-0 ครับคริสเตียโนโรนัลโด โอ้โหยิงให้แรงแบบนี้เลยครับ จังหวะ สวนกลับมาของโปรตุเกสครับ คือให้ตอนแรกติดแต่ว่าขอใหม่ครับขอใหม่คือต้องให้ครับความเร็วนี้เป็นต่ออยู่แล้วครับ วิ่งเร็วกว่านะครับ แล้วก็ซัดแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ3-0แล้วนำรัสเซียครับตอนนี้ ขาดลอยนะครับซิมเมาครับลงมาแทนอังเดรโกเมส กลัวจะไม่ฟิตจังเลยครับเพราะว่าโดนเสียบ แล้วอีกครั้งหนึ่งครับให้ที่โลอิสนานี่ให้เผื่อครับแบบนี้ โอ้เผื่อมากไปเลยครับโรนัลโด อังเดรโกเมส เข้าแย่งเอาครับได้ขอครับโรนัลโดมงมายังติดอยู่หรือเปล่าเป็นแฮตทริกอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับศึกยูโร เปิดมาติด นี่ครับให้ดูจังหวะให้ง่ายๆอย่างนี้ครับโรนัลโด สไลด์ดักไว้ได้ครับ ทดเวลา3 นาทีครับฉีกไปด้านข้างดูครับด้านนี้ วิ่งหาตำแหน่งตลอดครับ โอ้โหดูความทุ่มเทครับ ทดเวลา3 นาทีช่วยกันลุมผู้เล่นของรัสเซียแล้ว โอ้โหไปสไลด์ดักไว้ครับ โมเดลลุยส์นะครับแหมไปเสียบจังหวะนี้ผู้ตัดสินต้องใบเหลืองครับ โอ้ยแหมเปิดปุ่มใส่ครับรุนแรงครับ ยาวขึ้นมาทดเวลาครบแล้วนะครับ3 นาทีโอกาสตรงนี้เป็นของโรนัลโดแล้วก็จบเกมครับเอาชนะรัสเซียไปได้3-0ครับ ผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายครับโปรตุเกส โอ้โหครับ EP ที่ 53 นะครับ ผ่านรัสเซียไปได้ ดูจังหวะนี้ครับแหมเดนมาร์กเข้ารอบนะครับ อิตาลีชนะเบลเยียม อังกฤษชนะสเปนครับ แล้วก็โปรตุเกสชนะรัสเซียครับ ต่อไปจะเป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ โปรตุเกสจะเจอกับอังกฤษครับ เดนมาร์กจะเจอกับอิตาลีนะครับผม ใน EP ที่ 54 ครับ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมเสมอมาครับ เกมต่อไปครับ อังกฤษพบกับโปรตุเกสนะครับ โอ้โห อังกฤษครับ อังกฤษ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 54 นะครับผม ผมนี่เล่นเป็นพี่โด้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ